คุณผู้ชมเมื่อสักครู่จะเห็นมีการสัมภาษณ์คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีคุณชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่ด้วยนักข่าวเราไปเจอท่านเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีภารกิจในการประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อจะพูดคุยถึงแนวทางในการทำงานร่วมกันโดยท่านรัฐมนตรีบอกว่าเน้นให้ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ให้ยึดนโยบายเรื่องของประชาชนคือเรื่องด่วนจีของเราแล้วก็มีบอกด้วยนะครับว่าถ้ามีเรื่องด่วนอะไรเนี่ยสามารถโทรหารัฐมนตรีได้เลยตลอดเวลาด้วยครับ โดยวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยนะครับคุณทรงศักดิ์ทองศรีแล้วก็คุณชาดาไทยเศรษฐ์ประชุมร่วมกับผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศติดตามรับฟังปัญหาเพื่อนำไปสู่แนวทางในการปฏิบัติ ท่านรัฐมนตรีว่าการนะคุณอนุทินก็กำชับให้ผู้ว่าทุกจังหวัดบอกว่าเป็นฟันเฟืองจักรสำคัญในการขับเคลื่อนงานของกระทรวงให้ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับไม่ให้นายทุนมาเอารัดเอาเปรียบประชาชนได้ให้ยึดนโยบายว่าเรื่องของประชาชนคือเรื่องด่วนจีของเราต้องเร่งทำทันทีเพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขโดยเร็ว หลังจากที่รัฐบาลจะแถลงนโยบายต่อสภาวันจันทร์วันอังคารที่จะถึงนี้แล้วเนี่ยนะฮะทุกนโยบายของรัฐบาลจะต้องถูกขับเคลื่อนอย่างเต็มรูปแบบด้วยลองฟังเสียงคุณอนุทินดูครับ
วันนี้ พวกผมเข้ามานะครับ มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำของรัฐบาล ขอให้ท่านได้มั่นใจนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพรรคการเมืองต่างพรรคกัน ขับเคี่ยวกันมาครับนะครับรณรงค์หาเสียงกันมาแต่ทุกอย่างมันจบเมื่อ เรามาเป็นคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นตอนนี้การขับเคลื่อนงาน สำหรับผมสปิริตของการทำงานก็คือไม่มีพรรคแล้วครับมีแต่รัฐบาลซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาล แล้วก็เราก็ต้องทำภารกิจตามนโยบายที่ท่านได้มอบหมายให้เป้าหมายของพวกผมทั้งสี่คนขอ คงไม่เป็นสิ่งที่ท่านจะทำให้ท่านลำบากใจอะไรเกินไปนักเพราะว่าถึงแม้ท่านจะอยู่ในฝากประจำก็ตาม แต่ว่า เป้าหมายตรงกันก็คือ ความสุขของพี่น้องประชาชนความอยู่ดีกินดีโอกาส รายได้ที่พวกเขาจะพึงมีจากการปฏิบัติหน้าที่ของเขาตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกท่านจริงๆนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยท่านมท.1ก็ย้ำกับผู้ว่าด้วยนะครับว่าขอให้สบายใจเรื่องโยกย้ายตำแหน่งนะจะไม่ให้มีเรื่องเส้นสายหรือว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องถ้ามีใครมาแอบอ้างให้มาสอบถามโดยตรงได้เลยครับแล้วก็บอกว่าทุกคนต้องพร้อมทำงานตลอดเวลาถ้ามีเรื่องด่วนอะไรก็สามารถติดต่อรัฐมนตรีมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจกันครับ